สวัสดีค่ะทุกท่านพบกับหมอแพรพรายในช่วงดูดวงรายวันประจำวันที่ 29 กันยายน 2568 วันนี้หมอได้นำคำทำนายดวงชะตารายวันสำหรับผู้ที่เกิดในแต่ละวันมาแบ่งปัน เพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตอย่างมีสติ และความมั่นใจมาดูกันนะคะว่า แต่ละวันเกิดจะได้รับพลังงานแบบไหนบ้างในวันนี้ เริ่มต้นที่คนเกิดวันอาทิตย์วันนี้ คุณจะได้พบกับโอกาสใหม่ๆ ที่เข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวการเงินมีเกณฑ์ได้รับโชคลาภหรือข่าวดีจากการลงทุนเก่าๆความสัมพันธ์กับคนรอบข้างราบรื่นมีโอกาสได้พบปะพูดคุยกับเพื่อนเก่าพลังสีที่ควรสวมใส่คือสีเขียวจะช่วยเสริมเสน่ห์และดึงดูดพลังงานดีๆพลังงานประจำวันคือการเปิดใจรับสิ่งใหม่อย่ากลัวที่จะเปลี่ยนแปลง สำหรับคนเกิดวันจันทร์วันนี้คุณอาจต้องเผชิญกับความท้าทายเล็กน้อยในที่ทำงานการเงินมีเรื่องให้คิดเยอะควรระวังการใช้จ่ายเกินตัวความสัมพันธ์กับคนรักหรือครอบครัวอาจมีความเข้าใจผิดเล็กน้อยควรใช้เหตุผลมากกว่าความรู้สึกพลังสีที่ควรเลือกคือสีฟ้าช่วยให้จิตใจสงบและคิดอะไรได้รอบคอบขึ้นพลังงานประจำวันคือการอดทนและมองโลกในแง่ดี คนเกิดวันอังคารวันนี้คุณจะได้รับแรงบันดาลใจใหม่ๆในการทำงานการเงินมีโอกาสได้เงินพิเศษหรือโบนัสจากความขยันของตัวเองความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานหรือหุ้นส่วนดีขึ้นมีมิตรภาพที่ดีเกิดขึ้นพลังสีที่ควรสวมใส่คือสีแดงเสริมความมั่นใจและกล้าแสดงออกพลังงานประจำวันคือการกล้าตัดสินใจและเดินหน้าอย่างเต็มที่ สำหรับคนเกิดวันพุธวันนี้เหมาะกับการเริ่มต้นสิ่งใหม่หรือวางแผนระยะยาวการเงินมีความมั่นคงมากขึ้นอาจได้รับของขวัญหรือผลตอบแทนจากการช่วยเหลือผู้อื่นความสัมพันธ์กับคนในครอบครัวอบอุ่นให้เวลากับคนที่คุณรักพลังสีที่ควรใส่คือสีขาวช่วยเสริมความบริสุทธิ์ใจและความโปร่งใสพลังงานประจำวันคือความเมตตาและการแบ่งปัน คนเกิดวันพฤหัสวันนี้จะมีโอกาสได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆหรือพบเจอผู้ใหญ่ที่ให้คำแนะนำดีๆการเงินอยู่ในเกณฑ์ดีมีรายรับเข้ามาหลายทางความสัมพันธ์กับผู้ใหญ่หรือหัวหน้าดีขึ้นได้รับการสนับสนุนพลังสีที่ควรเลือกคือสีทองช่วยเสริมบารมีและโชคลาภพลังงานประจำวันคือการเปิดรับคำแนะนำและเรียนรู้จากประสบการณ์ สำหรับคนเกิดวันศุกร์วันนี้เป็นวันที่คุณจะได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ และแสดงออกถึงตัวตนการเงินมีเกณฑ์ได้รับเงินจากงานเสริมหรือผลงานที่เคยทำไว้ความสัมพันธ์กับคนรักหวานชื่นมีโอกาสได้ใช้เวลาร่วมกันพลังสีที่ควรสวมใส่คือสีชมพูเสริมเสน่ห์และความรักพลังงานประจำวันคือการใช้หัวใจนำทาง ปิดท้ายด้วยคนเกิดวันเสาร์วันนี้คุณควรระวังเรื่องสุขภาพและการพักผ่อนการเงินยังคงต้องวางแผนอย่างรอบคอบอาจมีรายจ่ายฉุกเฉินความสัมพันธ์กับเพื่อนฝูงหรือครอบครัวต้องใส่ใจมากขึ้นพลังสีที่ควรใส่คือสีม่วงช่วยเสริมพลังใจและป้องกันพลังลบพลังงานประจำวันคือการดูแลตัวเองและไม่ลืมให้กำลังใจตัวเอง คติสอนใจจากจักรวาลวันนี้แม้หนทางจะมืดมนแต่ใจที่มีแสงสว่างจะนำพาเราไปถึงจุดหมายจงใช้ดวงเป็นเพียงแสงนำทางแต่ปลายทางนั้นคุณคือผู้เลือกขอให้ทุกท่านมีวันที่ดีแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้จากจักรวาลสู่ใจคุณสวัสดีค่ะ